น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกข่าวช่องใหญ่ครับผม ข่าวใหญ่ข่าวดังลงข่าวอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้นะครับผมข่าวไทยรัฐลงข่าวอุ๋งอิ๋งรัวๆเลยสามข่าวสี่ข่าวแล้วมื้อนี้นะครับผมถ้าแม่นเป็นสมัยอันยุคหนังสือพิมพ์เด้อผมว่าได้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งคักๆอีหลี ถ้าเป็นยุคที่คนยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ ตอนนี้บ่มีแล้วเนาะหนังสือพิมพ์เนาะถ้าเป็นยุคหนังสือพิมพ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแท้ๆอีหลียุคนี้ยุคออนไลน์ไง เพิ่นลงรัวๆสามข่าวสี่ข่าวปานนี้แล้วโอ้โห ถ้าเป็นสมัยก่อนออกข่าวหน้าหนึ่งแน่นอน ถ้าไม่ใช่หน้าหนึ่งหน้าหน้าฉบับก็เป็นหน้าหนึ่งทางออนไลน์นะเพิ่นสิมีสองหน้าเด้หน้าหนึ่งทางหน้าฉบับกับหน้าหนึ่งทางออนไลน์บ่แน่นะครับสิได้เห็นอุ๋งอิ๋งออกข่าวหน้าหนึ่งแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ล่ะอ่ะเพิ่นได้ลงคลิปก่อนเดี๋ยวผมสิมาอ่านเพิ่นพาดหัวให้ฟังได้ลงคลิปไว้เนาะ
หมอลำเขาเรียกว่างานปิดฤดูกาล
งานปิดฤดูกาล
อลังการงานสร้างมากๆ เอ้าเดี๋ยวไปดูกันหน่อย งานนี้มีคนเกือบจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะแม่หรอ
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
ดูกันหน่อยค่ะ
ครับ
ที่เราพูดถึงก็คือวงหมอลำโซเชียลอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
เออ
ปีนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆ นอกจากจะมีพระเอกนางเอกประจำวงแล้วยังมีศิลปินรับเชิญตบเท้า
ค่ะ
อ
เข้ามาร่วมงานเยือะมากๆ
ม
อืม
ที่เราบอกว่ายิ่งใหญ่อันนี้ดิฉันพูดไม่เกินจริงเออ
ครับ
อ๋อ
เพราะในงานค่ะมีหมอลำอยู่สองวงประทะกัน
เออ
รถแห่ความม่วนอีกสองคันโอ้ย
สุดยอด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาแจกอะไรแจกไข่วะน่ะ
แจกไข่บอสโจแจกไข่หนึ่งแสน
คุณผู้ชมที่
บอสโจ
ฟอง
สำคัญมาฟังเพลงในงานนี้ไม่เพียงแต่ได้ความสนุกม่วนซื่นเท่านั้นนะคะบอสโจจัดให้เลยสั่งไข่ไก่มาหนึ่งแสนฟอง
น่ะ เออ
อืม
เพื่อเอามาแจกให้กับพี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบอสโจด้วย
เออ เออ อ๋อเหรอ
ครับ
มูลค่าของไข่ปลาเข้าไปสี่แสนบาทแล้วคุณผู้ชม
สี่แสนเฉพาะไข่
ยังไม่พอค่ะใครที่มาชมคอนเสิร์ตยังลุ้นรับโชคด้วยนะ
ครับ
วัวสองตัว
ป๊า
ทองคำอีกสี่รางวัล
สี่รางวัล
บอกเลยว่าเขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะคะแววมาว่าทุ่มงบสูงถึงเจ็ดหลัก
ค่ะ โอ
เจ็ดหลัก
้
ในการที่ให้ของขวัญพ่อแม่พี่น้องในครั้งนี้
เป็นล้านน่ะ
ของที่เพิ่นแจกโอ้แต่เจอเจ็ดหลักอีหลีเฉพาะไข่เนี่ยสี่แสนแล้ววัวนี่ตัวเท่าใดทองอีกจักบาททองสี่บาท บาทละสี่หมื่นสี่สี่สิบหกโอ้โหก็แสนเกือบสองแสนแล้วนะงัวอีก อืม
อีกหนึ่ง part ที่อยากจะนำเสนอก็คือขอขยี้ตาหน่อยแล้วกัน
ครับ
อีหลาน้อยอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเออกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลค่ะมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลย
อืม ครับ
ค่ะ
รวมถึงมาลัยน้ำใจดูซะก่อนอากาศร้อนๆนี่พัดทีนี่โอ้โหพายุเลยนะ
เออ
ปลิวเลย
อืม
แม่มาลัยน้ำใจนี่สุดยอด
จริง
ปีกนกนะเนี่ยนะคะดูเถอะทั้งหมดเนี่ยก็เกือบล้านเหมือนกัน
ครับ
ป๊า
พวกนี้เป็นล้าน
เออ
เรียกว่ากวาดมาลัยมาอันดับหนึ่งนะคะต้นๆของประเทศไปแล้ว
กวาดมาลัยมาอันดับหนึ่งต้นๆของประเทศ
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
บ้านแพงไปฟังเสียงจ้า
นี่ครับ นี่ โอ้โห
ภาพยนตร์เรื่อง
นี่ครับผม โอ้โห ไทยรัฐลงข่าวยังยิ่งใหญ่เลย ยังมีอีกนะครับ อันนี้ไทยรัฐออนไลน์นะ ไทยรัฐออนไลน์เดี๋ยวลงข่าวนี่อ๋อไทยรัฐขออภัยครับ อันนี้ไทยรัฐบันเทิง เป็นในหมวดบันเทิง ไทยรัฐออนไลน์บะนี่คันแม่นเปรียบหนังสือพิมพ์กับซียูหนาหนึ่งอีหลีครับ ไทยรัฐออนไลน์นะครับ บอกว่า ที่สุดของวงการอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดฤดูกาลคืนเดียวรับมาลัย สี่จุดเจ็ด ล้าน สี่ล้านเจ็ดแสนบาทพี่น้อง ปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกเลยว่ามาลัยล้นคอกันทุกคน โดยเฉพาะสาวน้อยมหัศจรรย์ นักร้องคนสำคัญของวงอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ปังตั้งแต่เปิดตัว ด้านบอสโจยมนินทร์เปิดใจหลังจากปิดฤดูกาลในคืนดังกล่าว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกเสียงกรี๊ดกราดพ่อยกแม่ยก ไปเต็มๆ แถมยังได้มาลัยจนล้นคอ ซึ่งนับเป็นเงินจำนวนมากถึง สี่จุดเจ็ด ล้านบาท ราวกับถูกรางวัลที่หนึ่ง ขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่ง โดยมีทั้งเงินสดและยอดโอนจากแฟนๆ ที่ไม่สามารถทำอะไรทันด้วย โอ้โห อ่า ขอบคุณข่าวจากไทยรัฐด้วยนะครับ นี่ ไทยรัฐลงข่าวไว้เลยครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับผม โอ้โห สุด ยังมีอีกนะ ไทยรัฐนี่รั่วอีหลีมือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังมีอีกนะ ยังมีอีกข่าวหนึ่งของไทยรัฐ อันนี้เป็นทางไทยรัฐบันเทิงเนาะ ไทยรัฐบันเทิงก็บอกว่า ปิดความปัง เดี๋ยวนะ ปิดความปังฤดูกาลนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยมาลัยน้ำใจทั้งเงินสดและยอดโอน มูลค่าแล้ว สี่จุดเจ็ด ล้านบาท อ่า นี่นี่นี่พอได้ลงคลิปนี่ อืม นี่กับไทยรัฐอีกนะครับ ไทยรัฐลงรัวมาก สามข่าวแล้วนะครับ มือเดียว โอ้โห ถ้าเป็นยุคหนังสือพิมพ์ผมกล้าบอกเลยเลยว่าลงหนาหนึ่งอีหลี อุ๊ย เพิ่นลงวินาทีอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลก็มีหลายครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ สื่อใหญ่ระดับประเทศนะครับผมประโคมข่าวอุ๋งอิ๋งรั่วๆเลยนะครับ โอ้โห เห็นแล้วก็ปึ้ม มันก็ต้องลงแหละ พูดถึงอ่ะครับ คันเป็นผมเป็นนักข่าวใหญ่ผมก็สิลงคือกัน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือที่สุดแล้ว จนข่าวใหญ่เพิ่นยกให้เป็นอันดับหนึ่ง ยกให้เป็นที่สุดของที่สุดเบอร์หนึ่ง และเพิ่นเว้าว่าสาวน้อยมหัศจรรย์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมมักคำนี้ แม่นบ่พี่น้องผมมักคำนี้นะครับผม บอสโจเห็นแล้วก็ได้เอาออกมาแชร์อยู่ครับ แชร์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 รัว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 บอสโจ ใช่ล่ะ นี่ครับบอสโจก็แชร์ไทยรัฐออกมาเยอะมากเลยนะ บอสโจแชร์บอกว่าป๊าดข่าวไทยรัฐยิ่งใหญ่มาก อ่า ยิ่งใหญ่มาก บอสโจก็คือสิปลื้มเนาะพี่น้องเนาะเห็นลูกสาวเดี๋ยวออกข่าวใหญ่ ฮ่าค่อยค่อยเบิ่งโลดพี่น้องครับ เว้าแล้วก็ตื่นเต้นไปนำผมเว้าเองขนาดผมอ่านสองสามรอบแล้วนะ ผมมาเว้าข่าวให้พี่น้องฟังผมยังตื่นเต้นเลย ในการเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อปิดฤดูกาล ได้ข่าวว่าบรรยากาศในงานนะครับผม ครบรสมากๆ มีทั้งความยิ่งใหญ่อลังการ แสงสีเสียงความม่วน และก็อลังการคือเวทีสองวงประทะกัน เราได้มีโอกาสเห็นเวทีเนาะฉากเต็มของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เรารู้เลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยปังแน่นอน และยิ่งได้นางเอกก้อยชลินีมาเป็นนางเอกหลักของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วโอ้โห ระดับแถวหน้าของเมืองไทย รับรองว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีหน้านี้ มาแฮงคู่กันเลยแน่นอนฟันธงครับ นี่แหละพี่น้องครับ โอ้ ขอแสดงความยินดีเนาะ ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมที่ เพิ่นบ่ว่าจะเฮ็ดอิหยัง เพิ่นคิดอิหยัง เพิ่นตั้งใจ เพิ่นทำจริง ตั้งใจทำอีหลี แล้วมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆ อย่างเช่นเนี่ยครับนำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดมื้อนี้ รู้สึกว่าเป็นอิหยังที่สุดยอดมากๆ ผมก็บ่เคยคิดมาก่อนว่าหมอลำจะได้ความนิยมปานนี้ หมอลำจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ ปีนี้ปีแรก อ่า แล้วก็บ่เคยคิดเลยว่าหมอลำเนี่ย สิมีคนให้ความสนใจขนาดนี้นะครับผม โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ แฟนคลับของน้องนะไม่ใช่แค่กลุ่มภาคอีสาน แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งมีอยู่ทั่วทุกมุมของประเทศ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก มีทุกมุม ต่างประเทศก็หลายครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวต่างชาตินะครับ แฟนคลับชาวไทยที่ไปทำงานต่างประเทศอีกก็เยอะนะ อ่า แล้วแฟนคลับนี่แหละครับ แฟนคลับของน้องอยู่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ย ที่ฮักที่เมตตาน้อง เพิ่นก็ได้โอนมาลัยมาให้น้องวันปิดฤดูกาล รวมกันแล้วก็เป็นเงินจำนวนประมาณเกือบห้าล้านนะครับผม สี่ล้านเจ็ดแสนบาท ถือว่าสุดยอดมากๆ เก่งอีหลีครับ ดีใจแล้วก็ปลื้มใจแทนอีหลาที่มีคนฮักน้องปานนี้ แล้วก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเฮงๆปังๆเนาะ ขอให้มีชื่อเสียง ระดับโลกเลยนะครับผม แล้วก็โอ้บ่แน่เด้อ หนังคายอ้อออกมานี่บ่แน่เด้อ สิได้เป็นนางเอกพันล้านก็บ่จักพี่น้องครับ อาจจะอย่างน้อยๆร้อยล้านขึ้น ไปจนฮอดพัน เฮ็ดได้แน่นอน ผมเชื่อมือบอสโจ แล้วก็เชื่อมือ นักแสดงทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดได้ปัง อ่า ผมเชื่อในผู้บริหารคนนี้ บ่ว่าเพิ่นสิคิดอิหยังเฮ็ดอิหยังเพิ่นตั้งใจเฮ็ดทำจริง แล้วเพิ่นคือทุ่มเท ทุ่มเทจนสุดความสามารถ เพราะฉะนั้นแล้วผลงานของเพิ่นออกมาแต่ละชิ้นนะครับ มันเป็นที่ประจักษ์เลยว่า มันสุดยอดอีหลี อ่า นี่ล่ะครับผม นี่ล่ะคือแบบอย่างที่ดีนะครับผมที่ อ่า บ่ว่าสิเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าผู้นำองค์กรหลายๆที่นะครับผม หรือว่าเป็นบริษัทจั่งซี้ สิเอาไปปรับใช้ก็ได้นะครับ ถึงความทุ่มเท ถึงความ เขาเอิ้นว่า ขยันแล้วก็อดทน แล้วก็แทบบ่มีเวลานอนแหม เอาจั่งซี้ซะ บอสโจ ยมนินทร์เนี่ย ออน ออนไลน์ตลอด ผมเป็นหมู่ในเฟซบอสโจเนาะ เปิดยามใดก็เห็นออนไลน์ตลอด เวลานอนบอสโจเนี่ย มื้อหนึ่งเพิ่นได้นอนบ่ผมสงสัยคือกันครับ หรือว่าบอสโจแยกร่างได้หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอิหยัง คือเราเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็สำเร็จทุกๆอย่าง ขอชื่นชมบอสโจ ยมนินทร์จากใจนะครับผม แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน พระเอกนางเอกทุกคนที่ได้มาลัยกันล้นคอในวันปิดฤดูกาลนะครับ ขอให้ฤดูกาลหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮงเฮงปังปังขอให้งานเต็มตลอดทั้งปีตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ